สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศครับ มาครับ วันนี้หิวข้าวครับพี่น้อง มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวพอดีนะครับ เป็นของ จักสิแซ่บบ่แซ่บ เป็นของคุณอีทครับ มาดูกันครับ มา มา อีทอีสานพาสวบนะครับ อื้อหือ บรรยากาศ มีที่นั่งไหมเนาะ คนเยอะครับ เอาครับพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ คนหลายอยู่ครับพี่น้อง จะตรงข้ามกับวัดศรีสะอาดนะครับผม น่าจะมีงานบุญในวัดนะครับ มา มา พี่น้องมาเบิ่งกันครับ ทางในบรรยากาศร้าน มา มา มาเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง พี่น้องสู่ผู้สู่คน ชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศครับ มา มา วันนี้ได้โอกาสมากินก๋วยเตี๋ยวครับ ที่ร้านคุณอีทอีสานพาสวบครับ มื้อนี้เพิ่นมีอยู่ครับพี่น้อง หิวข้าวมาทำบุญก็เลยแวะมาพอดีนะครับผม คุณอีทไม่อยู่นะครับ วันนี้มา เมนูซิกเนเจอร์ จะมีส้มตำครับ ส้มตำกับก๋วยเตี๋ยว อาหารบ้านๆ เราครับพี่น้อง อู้ ก๋วยเตี๋ยวครับผมพี่น้อง อันนี้เป็นส้มตำครับ มาชิมดูครับ ร้านคุณอีทจะอร่อยไหมครับ ตามหายากอีหลีครับ โซซิมาฮอดครับพี่น้อง โอ้ วันนี้เปลี่ยนเมนูนะครับ ไม่ได้กินซอยจุ๊ มาพี่น้องครับ ซิมตำบักหุ่งนะครับ มีหอย ซิกเนเจอร์เลยนะครับ มา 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 อีทมีอยู่ครับ มื้อนี้อีทอยู่กรุงเทพฯครับ มา แซ่บแซ่บ ปลาแดกโน่นครับ อ๋อ เดี๋ยวมาชิมก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นบ่ต้องปรุงก็แซ่บครับเพิ่นว่า ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นบ่ต้องปรุงก็แซ่บครับนี่ โอ้โห นี่ครับ ลูกชิ้นได้หลาย ชิมก่อนครับ ชิมลูกชิ้นก่อน ไม่ปรุงก็อร่อยครับ แต่ผู้ใดมักเผ็ดก็เสิร์ฟพริกเข้าไปได้อีกครับพี่น้อง ผมชอบเผ็ดครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็เอาพริกลงไปได้อีกครับ ใส่น้ำตาลจักหน่อยครับ ผมชอบหวานครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ ผู้ใดมักผักกะมีผักครับ เอาละครับ ทีนี้น่าจะพอดีละ มา มา กินข้าวเที่ยงนำเดียวครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่อำเภอหนองพอกครับ จังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ที่ร้านคุณอีทอีสานพาสวบครับ โอ้โห เส้นเหนียวดีครับ มาชิมเบิ่งเส้นครับพี่น้อง ร้านเพิ่นก็สะอาดดีครับ ติดกับวัดศรีสะอาดนะครับผม <laughs> บอกผิดครับพี่น้อง วัดศรีสะอาดครับ แซ่บสมคำล่ำลือครับ ตามหาตั้งโดนครับ ฝากบอกคุณอีทด้วยนะครับ ตามหา แซ่บกลมกล่อม ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ซิกเนเจอร์ของร้านครับ ตำบักหุ่ง อันนี้เป็นหอยบ้านๆ เฮาครับ เพิ่นเอาหอยหลายดีครับ มา วันนี้พูดหลายภาษาครับ สมคำล่ำลือครับ แซ่บๆ มา มา ชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศ มากินนำเดียวครับ ที่ร้านคุณอีทอีสานพาสวบครับ เอามา เอามากินกันเลยครับวันนี้ หมูครับ โอ้ เส้นเหนียวนุ่มดี
ลูกค้ากำลังมาเยอะครับ บรรยากาศดีครับ ร้านเพิ่น อยู่ตรงข้ามวัดศรีสะอาดนะครับ นะ ลูกค้ากำลังมาหลายครับ
เบิดถ้วยเลยครับพี่น้อง ไป นะ โอ้ สมคำล่ำลือครับ อีทอีสานพาสวบ โอ้ คักๆๆ เสียดายอีทบ่อยู่มื้อนี้ พอได้นั่งกินนำเดียว โอ้ ตำบักหุ่งก็สุดยอด คักเลยครับ แซ่บครับ เดี๋ยวมากินอีก โอ้ เดี๋ยวมากินอีกครับพี่น้อง แซ่บๆ